อืมอืมอืมกูจะปิดไว้ เอ้าชิบหายปูกูปูกูไอ้แมวควายแมวควายอืมยัดแมงยัดแมงอืมอืมกูจะเอาให้มึง พี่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  ยังเอานี่ เอาไปเอาไปครับปูผมเลยโอ้ขอบใจหลายเด้อเออเอาหนี <laughs> เอาเดี๋ยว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  กูเอาควงไม่ได้ <coughs> มันตียังวะ มันเอาออกมาได้ เอาไงดีว่าจะระเบิดละอุ้ยเอาเจ็ดไตอ้อ ของไอ้หนูเวท เฮ้ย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 มึงจะไปใส่ เฮ้ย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 เออหยัดออก จุดไฟ ใช้ระเบิดแยก <laughs> เฮ้ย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 เดี๋ยวระเบิดระเบิด <coughs> ระเบิดวิ่งได้ระเบิดวิ่งได้ ระเบิดวิ่งได้ระเบิดวิ่งได้ มันจะระเบิดแล้ว อ่ะมันยังไม่ระเบิดวะ อ๋อกูรู้แล้ว จ๊ะเอ๋เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำค่อยเออระเบิดจิ๋ว โอ้ยระเบิดจิ๋วอ่ะ วางไว้อืมบ่เป็นหยังดอกบุ้ม พอง เฮ้ยนี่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  อืมระเบิดถังระเบิดมาราดน้ำมัน เฮ้ยเอาเอออือจุดหามึงแล้วฮ่าฮ่า ลาดไว้ลาดไว้อ่านี่ เดี๋ยวจังวะ ว่าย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 อุ้ย <coughs> ดำปิดปีแหวะ เฮ้ยนี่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  อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนว่าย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  มึงอย่ามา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 มึงออกไปมึงออกไปมึงออกไปซ่อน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  มึงไปมึงออกไปมึงออกไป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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูอยู่นี่อ่าเสร็จแล้ว เฮ้ยกูอยู่นี่ อ่าเสร็จแล้วอู้ยัดไว้อ้าว เออ ว่าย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  ยังวะอู้ อู้อู้ยไปดาวอังคารไปดาวเจ็ดดวงแล้วอุ้ย อู้ ว้าว อุ้ย <laughs> โอ้ยเรียบร้อย จัดการมันได้เร็วฮ่าฮ่า เย้ฉลองฉลองโอ้โหยังวะเอาสั่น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  โอ้ย <laughs> ทำดีมากทำดีมากอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวบูยาบูยาว่างว่างว่างโอ้ยบอกบูยังเรา <gasps> เป่าเลยเด้อ ไอเด็กเชี่ยมึงเล่นประทัดหายัง เออ <laughs> มันไปครับมันไปครับ มึงมึงมึง <laughs>